หลังจากที่ได้ปล่อย #เรื่องหอมๆของผมออกสู่สาธารณชนแล้ว เคลียร์ซากุระเฟรชก็ได้เดินหน้าตามหาสาวผมสวยจากการออดิชั่นทางโซเชียลเน็ตเวิร์กทันที โดยมีกติกาสุดเก๋ว่าขอแค่ส่งรูปผมสวยจากด้านหลังมาอย่างเดียว และตอนนี้เราก็ได้สาวผมสวยทั้ง 3 คนที่จะมาเป็นนางเอกของบอยปกรณ์ในหนัง 3 เรื่อง โดย 3 ผู้กำกับหนังร้อยล้านจาก GTH ซึ่งทั้ง 3 คนจะมาถ่ายทอดเรื่องราว 3 แบบ 3 อารมณ์ที่มีจุดเริ่มต้นเดียวกัน นั่นก็คือความหอมจากเส้นผมของสาวๆทั้ง 3 คนเนี่ยแหละครับ เรื่องแรกเป็นหนังรักปนแอคชั่นของผู้กำกับต้นนิธิวัฒน์ธราธรจากคิดถึงวิทยาที่จะพาไปพบกับบอยปกรณ์ในมาดตำรวจสุดเท่ ที่แอบหลงรักคู่หูสุดลึกลับของตัวเอง
หลังจากที่เราผ่านการถ่ายมาหลาย ๆ ซีนทำยังไงให้ไม่เห็นหน้านี่ผมว่ายากมากนะฮะแต่ว่าเป็นการไม่เห็นหน้าแบบมีเสน่ห์ถือว่าเป็นการทดลองนะครับแล้วก็ได้ทำอะไรใหม่ๆ
ซึ่งนอกจากจะมีภารกิจมาให้ลุ้นแล้ว งานนี้ยังมีซีนโรแมนติกมาให้ฟินด้วย
เรียกว่าเป็นฉากน่ารักน่ารักฉากที่พระเอกประทับใจนางเอกครับถึงแม้ว่าจะไม่เห็นหน้าก็หลงไหลได้นะครับเพราะว่าผมสวยด้วยมีเสน่ห์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ติดตามความโรแมนติกของฉากนี้ได้ในหนังสั้นเรื่องหอมๆของผมตอนสปาย มาถึงเรื่องที่ 2 คราวนี้เปลี่ยนแนวมาเป็นหนังระทึกขวัญชวนใจเต้นกันบ้าง โดยฝีมือการกำกับของจิมโสพลศักดาพิสิทธิ์จากลัดดาแลนด์
อยากให้มีหนังหลากหลายแนวฮะเลยรู้สึกว่าการที่เป็นหนังแนวแบบลึกลับลึกลับหน่อยก็ดูน่าสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยฮะครับผม
ซึ่งคราวนี้เจ้าพ่อหนังผีอย่างเขาจะพาไปพบกับบอยปกรณ์ในลุคเจ้าหน้าที่ดูแลเครื่องเล่นสวนสนุกที่ต้องอยู่กะดึกคนเดียวจนเจอกับสาวลึกลับ ซึ่งเป็นบทบาทที่บอยไม่เคยทำมาก่อน
เป็นเรื่องแรกนะครับที่แบบว่าเป็นแนวแบบลึกลับจริงๆเลยนะครับเวลาการเล่นมันก็จะค่อนข้างยากนิดนึงครับ
ติดตามความหลอนชวนลุ้นของฉากนี้ได้ในหนังสั้นเรื่องหอมๆของผมตอน Midnight Park แล้วเรื่องที่ 3 ที่มาแบบหนังรักจัดหนักของผู้กำกับปิ๊งอดิศรตรีสิริเกษมจากรถไฟฟ้ามาหานะเธอ ก็จะไม่ให้หนักได้ยังไงล่ะครับในเมื่อเรื่องนี้บอยปกรณ์ดันไปปิ๊งสาว healthy ที่รักการต่อยมวยเป็นชีวิตจิตใจ
พอเป็นหนังที่แบบมันมีการแอคชั่นเยอะๆอย่างเงี้ยมันมีช็อตเยอะคิวเยอะ แล้วก็เทคนิคทางด้านกล้องอะไรเงี้ยมันก็จะหลากหลาย
ซึ่งแค่เบื้องหลังการถ่ายทำบอยก็ดูเหมือนจะน่วมซะแล้ว
เมื่อกี้พี่ปิงบอกว่าเพื่อให้มันดูเป็น comedy นิดนึงก็มีทั้งโดนจริงด้วยนะครับแล้วก็เราก็ต้องใช้ acting หน้าช่วยด้วยนะครับ ถ้าตอบแบบพระเอกก็ไม่เจ็บเอาจริงๆเจ็บนิดหน่อย
งานนี้บอยจะโดนน็อกจากหมัดหรือจากผมสวยของนางเอกกันแน่ติดตามได้ในหนังสั้นเรื่องหอมๆของผมตอน KO ได้เห็นเบื้องหลังกันไปทั้ง 3 เรื่องแล้วก็อย่าลืมไปติดตามความสวยจากด้านหลังของเหล่านางเอกและ 3 บทบาทสุดท้าทายของบอยปกรณ์กันในหนังสั้นเรื่องหอมๆของผม 17 มีนาคมนี้ทาง YouTube Channel Clear Connection พร้อมกันทั่วประเทศ